ขณะเดียวกันในวันนี้ เพจเรือรบราชนาวีไทยคราวนี้ไปที่สระแก้วบ้างนะฮะเราก็ต้องคุมชายแดนของเราทุกจุดปรากฏว่าทางด้านเพจเรือรบราชนาวีไทยบอกว่าทบ.ส่งรถถังตรึงชายแดน ถูกไหมฮะด้านสระแก้วนี่ฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าทางเพจเองเนี่ยซึ่งเป็นเพจเขาอธิบายแทนกองทัพถูกไหม
อืม ค่ะ
เขาก็ได้ลงข้อมูลเอาไว้เนี่ยนะครับว่าจริงๆแล้วการเข้าไปครั้งนี้และส่งรถถังของเราเข้าไปภาคพื้นดินคุณผู้ชมครับเราเองเนี่ยเข้าไปรื้อ ยึดคืน4พื้นที่นะฮะนี่ฮะเรือ ก็ไปแล้วที่ตราด
ค่ะ
ทัพอากาศก็คือภูมะเขือ
อืม
และรถถังฮะ ยุทโธปกรณ์มีไว้ทำไมตอบได้แล้วใช่ไหมนี่ฮะ
อืม
ยุทโธปกรณ์ที่มีเพื่อจัดการพวกเขาที่ลุกรานเราและเราเข้าไปยึดคืนหรือเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ทหารกัมพูชาเคยมาปฏิบัติการตั้งฐานฝ่ายไทยดำเนินการโดยเอารถถังและกองกำลังทหารผลักดันใช้เครื่องจักรกลหนักรถแบ็คโฮหรือถอนสิ่งปลูกสร้างของเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยอันเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจ
ค่ะ
MOU ปี 43 อย่างชัดเจนโดยการดำเนินการดังกล่าวมีการนำเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดเข้าเคลียร์พื้นที่ก่อนผู้สื่อข่าวรายงานว่าหนึ่งในพื้นที่ที่กัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอโคกสูงนั้นเห็นบอกว่าจริงๆแล้วก็คือที่บ้านหนองจานเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเองเนี่ยทางผู้สื่อข่าวแจ้งว่าทหารนำรถถังเนี่ยไปตรึงกำลังตรงแถวแถวตรงจุดที่สำคัญเป็นยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันไม่ให้ทหารกัมพูชาล่นหรือบุกเข้ามาในพื้นที่เราได้อีกเนี่ยนะฮะโดยวันนี้ทางด้านกองทัพภาคที่1ได้มีการชี้แจงปฏิบัติการผลักดันและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาเราสามารถผลักดันสำเร็จนะฮะโดย เอาพื้นที่คืน4จุดตามผังขวามือที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมดูแล้วทหารเราจะเข้าไปรักษาอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน นี่ฮะเราไม่ได้ทำลายนะแต่เรากำลังรื้อสิ่งที่ทหารเขมรลุกเราเข้ามาเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องอธิบายและพูดวนซ้ำๆเรารื้อสิ่งที่ทหารเขมรเข้ามาลุกล้ำเราเพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยว fake news เขมรขึ้นมาอีกนี่นะฮะ นี่และเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเดี๋ยวทีมงานดูที่ทหารเราปฏิบัติการเอาพื้นที่คืนผมขอภาพนี้หน่อยภาพนี้ที่ทหารเองเนี่ยเขาก็อนุญาตสามารถเผยแพร่ได้เพราะกำลังจะบอกว่า
ค่ะ
ถ้าภาษาผมเนี่ยนะอย่าแหลมนะ
อืม
นี่ฮะ นี่เอาภาพขวามือเอาเพจออกก็ได้จ้ะแล้วดูคู่กันกับปฏิบัติการที่เราเอาพื้นที่คืนกลับมาหน่อย เอาเพจออกแล้วภาพขึ้นมาประกอบเป็น2จอเลยก็ได้จ้ะทีมงาน นี่ฮะ ทั้งหมดนี้ย้ำ เราเข้าไปรื้อถอนในสิ่งที่กัมพูชาลุกล้ำและปลูกสร้างในพื้นที่ของเราและทหารไทยเข้าไปตรึงตลอดแนวชายแดนเพื่อความปลอดภัยของคนไทยทุกคน นี่ฮะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับแน่นอนเรื่องหลักมนุษยธรรมเราก็ไม่ย่อหย่อนอธิปไตยก็ต้องรักษามนุษยธรรมเราก็ดูแลล่าสุดคนเขมรเริ่มหวั่นวิตกบีเห็นบอกว่าเขาขอแห่กลับเราก็บอกกลับก็กลับหลักมนุษยธรรมอย่างที่บอกเราไม่ไปทำร้ายเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราปล่อยเขากลับเลยและนี่คือปรากฏการณ์บีเกิดอะไรขึ้นคนนับหมื่น
ที่หน้าด่านเลยค่ะคือวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานนะคะที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกค่ะในพื้นที่ของอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วปรากฏว่าก็มีชาวกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกือบหมื่นคนนะคะหอบลูกจูงหลานแล้วก็ขนสัมภาระ
นี่
ไปรอกันอยู่ที่บริเวณหน้าด่านคือจริงๆจุดนี้ไม่ได้เปิด
เขาปิดใช่แต่วันนี้เขาอนุโลมถูกไหมบีเพราะอย่างที่บอกหลักมนุษยธรรมทีมงานช่วยเปิดภาพที่เมื่อกี้กองกำลังไทยเราเข้าไปจัดการเขมรที่ลุกล้ำเราค้างไว้ด้วยจ้ะเปิด2จอเลยจ้ะไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อว่าถ้าเขมรหรือนานาชาติเขาดูบ้างเขาจะได้รู้ว่าเรากำลังอธิบายเรื่องอะไรเราไม่ทำร้ายคนของเขาเห็นไหมฮะและเราอนุญาตเปิดแดนให้เขากลับได้ด้วย
ค่ะ อืม
ในวันนี้ขวามือที่เห็นคือเราเอาพื้นที่เราคืน
อืม
คุณต่างหากเป็นฝ่ายลุกล้ำเรา
ค่ะ
และเราก็ต้องตรึงรถถังของเรายุทโธปกรณ์ของเราที่เราต้องออกมาใช้เพราะคุณทำเราก่อนและวันนี้อย่างที่บอกคนของคุณเราก็ให้กลับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยที่สระแก้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีการอนุโลมนะฮะโดยผู้สื่อข่าวแจ้งมาว่าหลังจากที่ชาวกัมพูชาเข้าใจว่าคงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นและรถถังที่เข้ามาประจำการสุดท้ายเราปล่อยให้เขากลับนะฮะเนื่องจากว่าคนมาแห่ออกันที่ด่านจนทะลักเข้าสู่อาคารผู้โดยสารขาออกด่านตม.อารันโดยวันนี้ทหารพรานร้อยทพ1201และตำรวจคลองลึกจังหวัดสระแก้วฝ่ายปกครองหลักมนุษยธรรมถึงแม้ว่าด่านจะปิดใช่ไหม
ค่ะ
แต่เมื่อเขาอยากจะกลับเพื่อความปลอดภัยของเขาเราประสานไปยังทางฝั่งกัมพูชาโดยจะอนุโลมเปิดประตูเล็กข้างด่านพรมแดนคลองลึกอนุโลมให้กัมพูชาทยอยออกไปได้ครั้งละ 1,000 คนโดยเห็นบอกว่า ประตูเล็กเนี่ยมีการเปิดถูกไหมฮะตั้งแต่
ค่ะ
11 โมงจนถึงบ่ายโมงวันนี้เท่านั้น
อืม
นี่ อธิปไตยก็รักษามนุษยธรรมก็ดูแลทหารไทยนี่ฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ กนกนักข่าวของเราคุณผู้ชมฮะขอกลับมาตรงนี้แป๊บหนึ่งเห็นแล้วนะฮะ เราทำอย่างชอบธรรมและคนของคุณเราก็ไม่เคยทำร้าย
ค่ะ
ขณะเดียวกันจันทบุรีก็ทะลักเหมือนกันฮะ
ค่ะ
คุณกนกนักข่าวช่อง8ไปที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมโป่งน้ำร้อนจันทบุรีเป็นยังไงบ้างบี
เห็นว่าก็ชาวกัมพูชาเนี่ย
นี่
ก็แห่กันเพื่อที่จะเดินทางกลับประเทศของเขาเนี่ยจำนวนมากเหมือนกันแต่ละคนก็มีการขนสัมภาระเนี่ยค่ะกลับไปแล้วก็ไปแห่รอกันที่บริเวณด้านหน้าด่าน
ทะลักเลย นี่ โดยเบื้องต้นคาดว่าที่จันทบุรีพี่น้องแรงงานเขมรอย่างที่บอกเขาก็มีความสำคัญเพราะว่าเนื่องจากเราเองก็ต้องยอมรับว่าตอนเขามาใช้แรงงานหลายคนเขาก็ไม่ได้มาเป็นศัตรูอะไรกับเราถูกไหมฮะแต่มันเป็นเฉพาะฮุนมาเน็ตกับฮุนเซนซึ่งกำลังก่อเรื่องอยู่ตอนนี้วันนี้คนในชาติเขาก็จำเป็นต้องกลับและอย่างที่บอกเราก็จำเป็นต้องเอารถถังไปตรึงด่านของเราเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะโอ้โหเยอะมาก
โห ค่ะ
มีเสียงบรรยากาศไหมจ๊ะทีมงานเปิดคอขึ้นมาหน่อย และหลักมนุษยธรรมดูฮะขนาดเราปิดถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเราจะไม่ให้พวกคุณกลับก็ได้อะเพื่อความปลอดภัยของเราแต่เมื่อคุณอยากจะกลับปล่อยดูฮะ กระเป๋าสีรุ้งเนี่ยนะฮะ ขอภาพที่นี่ฮะ นี่เยอะมากนะฮะ
ค่ะ
คือนี่คือภาพที่ผู้สื่อข่าวเราไปติดตามหลักมนุษยธรรมของทหารไทยเราก็ทำนี่ฮะ เราเองได้สอบถามเนี่ยนะฮะอย่างชาวบ้านเขมรก็คือที่ด่านบ้านแหลม ถามบอกมันยังไงวันนี้ทำไมถึงแตกตื่นกันนักหนาเขาบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะฮะณตอนนี้เขากังวลแล้วเห็นบอกว่าอย่างบางท่านเนี่ยมาจากชลบุรีเลยนะพี่น้องแรงงานกัมพูชา
ค่ะ
แล้วมาที่บ้านแหลม เขาบอก คือเขาดูข่าวกัมพูชา กัมพูชาบอกว่า คนที่อยู่ในไทยจะถูกทำร้าย อ่ะก็ต้องยอมรับเห็นไหมอันเนี้ยสิ่งหนึ่งแต่ช่อง8แล้วก็รายงานถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรผิดเราก็บอกว่าผิดแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกจังหวัดจะทำร้ายคนเขมรนะแต่คนเขมรยอมรับว่าตอนนี้สื่อกัมพูชาบอกว่าระวังเดี๋ยวคนไทยจะทำร้ายสุดท้ายก็เลยแพ็คของกลับทันทีเลยฮะแล้วก็บอกว่าวันนี้เองเนี่ยคืออยากจะกลับสู่ประเทศเดี๋ยวถ้ากัมพูชาสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ ลองฟังเสียงพี่น้องที่ชายแดน ที่บ้านแหลมดูหน่อย
ก็รอเขาเปิดด่านอยู่ครับ
สาเหตุที่เราอยากกลับคือเพราะอะไรรีบกลับมาวันนี้อยากกลับเข้าไปบ้านเนี่ย
อ๋ออยากกลับไปบ้านใช่ไหมครับ
อืม
ก็เห็นข่าวเขาออกคนไทยไล่ตีคนกัมพูชาเยอะก็เลยไม่กล้าอยู่ครับ
คือปัญหาตรงนั้น
ครับ
แล้วคือวันนี้เราตั้งใจที่จะกลับทางนี้
ครับ
เรามารอตั้งกี่โมงครับตั้งแต่เช้า
มาเที่ยงมาถึงนี่บ่าย 3แล้วก็ปิดพอดีเลย
ปิดพอดีเลย
ครับ
ก็เลยทำให้กลับไม่ได้
ครับ
วันนี้ก็ต้องค้างตรงนี้เลยป่ะ
ค้างรอครับ
เหรอ
ครับ
เราเดินทางมาจากไหนเนี่ย
ชลบุรีครับ
ชลบุรีเลย
ครับ
เราเตรียมที่จะกลับฝั่งนู้น
ครับ
อืม
ตอนแรกไม่อยากกลับแต่กลัวตอนข่าวคนที่เขาไล่ตีกันไล่ ตีคนกัมพูชา
รถกลัวไม่กลับแต่เขาสู้รบกันอยู่กลัวจะโดน ลูกหลงโดนอะไรไหม
อ๋อไอ้โดนลงไม่กลัวครับอยู่นู่น
กลัวอะไรมากกว่า
กลัว
คุณผู้ชมฮะอ้าวต่อมายังมีอีกเพราะฉะนั้นเอาอยากกลับก็กลับฮะไม่ได้ว่าอะไรกันถูกไหมฮะเยอะมากวันนี้
ค่ะ
สระแก้วก็ล้นเลยนะฮะจันทบุรีอ้าวมีคนหนึ่งตัวแทนของเขมรเขาว่ายังไง
เป็นผู้หญิงชาวกัมพูชานะคะคือเขาเนี่ยตั้งใจจะเดินทางกลับแต่เขาบอกว่าเขาก็กลับไม่ทันคือจุดผ่านแดนที่บ้านแหลมตรงนี้เขาจะเปิดให้จนถึงเวลาบ่าย 3ก็คือ 15 นาฬิกาแต่คนนี้ก็กลับไม่ทันเหมือนกันเขาบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องรอแถวๆนี้แหละค่ะรอจนกว่าจะเปิดด่านวันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งถึงจะได้กลับ
ก็คือนอนแถวนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใจมาเหรอ ตั้งแต่เมื่อวานนู่น <laughs> แต่ไม่มีรถอ่ะ
ไม่มีรถแล้ววันนี้เรามาถึงนี่กี่โมง
ค่ะ มาถึงประมาณ4 โมงอ่ะ
ก็มาถึงแล้วปรากฏว่า ด่านปิดแล้วหรือไง
ก็ <laughs>
ฮะ
ไม่รู้
มาถึงแล้วด่านปิดแล้วหรือไง
ก็มาถึงก็ด่านปิดแล้วค่ะ
ปิดแล้วแล้วนี้ต้องทำไงต่อถ้าเกิดน้อยด่านปิดแล้ว
ค่ะ ก็ รอพรุ่งนี้
รอพรุ่งนี้
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจจะกลับไปบ้านเรา
ก็มันคิดถึงลูกอ่ะ
คิดถึงเพราะอะไรกลัวเขาว่ายังไง
ไม่ได้กลัวหรอกแต่หนูก็ไม่สบายด้วยอ่ะพ่อแม่หนูก็ไม่สบายอ่ะ
คุณผู้ชมครับก็เนี่ยแหละครับแน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็เปิดด่านเป็นหลักมนุษยธรรมให้พวกเขากลับประเทศของเขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เราต้องเฝ้าระวังตอนนี้ กองทัพภาคที่2คุณผู้ชมถ้าใครอยากติดตามข่าวสารของกองทัพลองไปกดติดตามเพจกองทัพภาคที่2ด้วยนะครับจริงๆมันเป็นข้อมูลของรัฐที่ยืนยันแล้วก็มุมหนึ่งเนี่ยที่วันนี้เราต้องตึงกำลังทั้งรถถัง
อืม ค่ะ
ทั้งกริปเพน F16 ใช่ไหมแล้วก็กองทัพเรือเพราะอะไรรู้ไหมฮะเราต้องจัดการอาวุธชนิดหนึ่งเพราะแน่นอนที่สุดถ้ากัมพูชาเขาคิดไม่ซื่อมันอันตรายกับคนไทยอ่ะเปิดเพจกองทัพภาคที่2ตัวนี้ขึ้นจอหน่อยสิบีอ่านซิคืออะไร
ค่ะ เพจของกองทัพภาคที่2นะคะได้มีการลงข้อความระบุว่าขีปนาวุธ PHL-03 เป็นระบบขีปนาวุธที่มีความสามารถในการยิงหลายลูกพร้อมกันในระยะทางไกล 130 กิโลเมตรจากตำแหน่งยิงซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้สามารถทำลายที่หมายทางยุทธศาสตร์ที่ตั้งกำลังทหารซึ่งกองทัพก็ได้เตรียมการรองรับสถานการณ์ในการปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังและมีเครื่องมือในการ
นี่
ทำลายขีปนาวุธชนิดนี้
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ที่กองทัพภาคที่2เตือนเนี่ยต้องบอกว่านั่นคือเหตุผลทำไมทัพเรือทัพบกทัพอากาศต้องเข็นยุทโธปกรณ์ของเราออกมานะฮะทั้งรถถังที่หน้าด่านถูกไหมที่สระแก้วกริปเพนที่ไปถล่มที่ภูมะเขือและเอาพื้นที่เราคืนแล้วก็ที่ตาทมเนี่ยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกเรือรบของเราที่ตราดเพราะอันนี้แหละฮะและนี่คือข้อมูลจากกองทัพคุณผู้ชมฮะที่ได้เผยแพร่อย่างเป็นทางการเราทำระยะให้ดูนะฮะและเราต้องสกัดเขาครับนี่ฮะเพราะเนื่องจากรัศมีที่ทางกองทัพภาคที่2แจ้งคือ130กิโลเมตร
ค่ะ
รัศมีนี้เห็นบอกว่าทำลายที่หมายทางยุทธศาสตร์กองทัพจึงต้องรองรับสถานการณ์เนี่ยนะครับเพราะอย่างถ้าเราดูเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็จะมีจังหวัดที่ทางกองทัพถูกไหมเขามีการต้องเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นโคราชใช่ไหมบี
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกไหนลองขึ้นจอมอนิเตอร์ให้ผมดูหน่อยดิฮะมีปราจีน
มีโคราช
มีอะไรอีกมีสระแก้วถูกไหม
ค่ะมีศรีสะเกษค่ะ
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือพื้นที่ที่เราจะต้องดูแลเนี่ยนะฮะปราจีนสระแก้วนี่คือรัศมีเพราะเอาจริงถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยเราจะเขียนเลยสีเขียวคือ
อืม
130แล้วก็100ไล่มาถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็มีเนี่ย50อะไรต่างๆ
อืม
คือนี่คือสิ่งที่วันนี้กองทัพบกเขาถึงได้บอกว่าเขาจะต้องสกัดให้ได้เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องคนไทยถามว่า PHL 03 มันคืออะไรคุณผู้ชมครับมันคืออาวุธสัญชาติจีนนะครับคุณผู้ชมฮะและถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปี 47 เดี๋ยวรอข้อมูลแป๊บหนึ่งน้องผมกำลังหาอยู่เนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง นี่ฮะ เจอไหมครับเพจเลขหนึ่งทีมงาน แล้วก็ที่สำคัญจะใช้กำลังพลเนี่ยประจำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือ4นายนี่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเครื่องยิงเนี่ย1ชุด
ค่ะ
บรรจุจรวดได้12นัดใช้เวลายิงจรวดครบ12ลูกน้อยกว่า60วิ ก็คือเร็วมากแล้วต้องพักการทำงาน1นาที
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับ เห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย ของเขาเองเนี่ยซึ่งทางกองทัพเราเองเนี่ยต้องตรึงกำลังและแน่นอนเพื่อความปกป้องพี่น้องประชาชน จริงๆยังมีจรวดเชื้อเพลิงใช่ไหม
ค่ะ
แบบไม่นำวิถีอีก3แบบคุณผู้ชมฮะ นั่นคือเหตุผลทัพเรือทัพบกทัพอากาศวันนี้ยุทโธปกรณ์เราต้องออกแล้วเนี่ยนะฮะ เข้าใจ
อืม
ในสิ่งที่เราก็ต้องทำเพื่อคนไทยเหมือนกันคุณผู้ชมครับ